ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมนายเสรี สุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภา ขอ เสนอความคิดเห็น เกี่ยวกับพระราชบัญญัติ คุ้มครองพยานในคดีอาญาฉบับที่พ.ศ.ที่เป็นร่างอยู่ในขณะนี้ คือกฎหมายเดิมนะครับ เป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองพยานในคดีอาญาตั้งแต่ปี 2546 เวลาผ่านมา เกือบ 20 ปีท่านประธาน ฉบับนี้เนี่ย เกิดขึ้นเพราะ รัฐธรรมนูญ 40 ตอนนั้นผมเป็นสสรนะครับท่านประธาน ที่ บัญญัติในรัฐธรรมนูญ ปี 46 ผมก็เป็นสวในช่วงนั้นที่ออกกฎหมายฉบับนี้ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งท่านประธาน ว่าในการที่จะเสนอกฎหมาย เหล่านี้เนี่ย มันเป็นของใหม่ในประเทศไทย เมื่อใช้มาเกือบ 20 ปีเนี่ย ผมว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ท่านก็มาปรับปรุง ถือว่า เป็นความโชคดีของพี่น้องประชาชน ที่ได้ พยายามจะให้กฎหมายคุ้มครองพยานนี้ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่า พยานเนี่ยคำว่าพยานเนี่ยท่านประธาน มันเป็นเรื่องสำคัญยิ่งในกระบวนการยุติธรรม ถ้าเป็นพยานทั่วๆไป หรือเป็นพยานที่ต้องรับการคุ้มครองเนี่ย ถือว่า เป็นเรื่องที่สำคัญทุกเรื่องทุกกรณี เพราะการจะตัดสินคดีความให้ยุติให้เกิดความเป็นธรรมได้เนี่ย มันขึ้นกับพยาน เขาถึงได้บอกว่า มีสุภาษิตกฎหมายก็บอกว่า เวลาไปศาลเนี่ยให้เอาพยานไปด้วย บางคนเนี่ยไม่ได้ทำผิดนะครับ แต่คิดว่าโลกนี้มีความยุติธรรม อย่างไรก็ตามความยุติธรรมจะช่วยเขาให้รอดพ้น จากการถูกดำเนินคดี แต่ไม่ได้มีพยานไปเพราะคิดว่าความยุติธรรมจะช่วยได้ ดังนั้น การไม่มีพยานไปศาลเนี่ย มันจึงทำให้ศาลตัดสินไปตามเหตุตามผลตามเนื้อผ้า เมื่อไม่มีพยานก็แพ้คดี ดังนั้นสุภาษิตกฎหมายที่ว่าเมื่อไปศาลต้องเอาพยานไปด้วยเนี่ย ต้องให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจเรื่องเหล่านี้ และถ้าหากว่าให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าความสำคัญของพยานเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งยวดกับการดำเนินชีวิตของ ทุกๆคน ที่อยู่ในสังคมนี้ และต้องพยายามให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าการเป็นพยานนั้นเป็นหน้าที่ของทุกคน มีหลายคนไม่อยากเป็นพยานไม่อยากขึ้นศาลไม่อยากไปโรงพัก ไม่อยากเกี่ยวข้องกับคดีความ บอกว่าขึ้นศาลโชคไม่ดี ไปโรงพักก็โชคไม่ดี เรื่องของคนอื่นเลยไม่อยากเกี่ยวข้องด้วย มันทำให้ความยุติธรรมเนี่ยไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าอะไรถูกอะไรผิด ดังนั้น ประชาชนทุกคนเนี่ยจึงต้องเป็นพยาน คดีขับรถชนสมัยก่อนถ้าไม่มีกล้องติด ไม่รู้แล้วครับใครถูกใครผิด เพราะทุกคนไม่อยากเกี่ยวข้องไม่อยากเป็นพยาน คนถูกก็เลยกลายเป็นคนผิด คนดีก็ถูกลงโทษ ดังนั้น ถ้าหากว่าพยานหรือพี่น้องประชาชนมีความกล้าหาญ มีความรับผิดชอบในการเป็นพยาน มันก็จะทำให้คนไม่กล้ากระทำความผิด ดังนั้น ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะบอกพี่น้องประชาชน ทั่วๆไปได้ว่าความเป็นพยานนั้นมีความสำคัญยิ่งยวด ต่อการดำเนินชีวิตของทุกคน กฎหมายฉบับนี้ถึงได้ออกมาครับท่านประธาน ซึ่งในการคุ้มครองพยานเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วโดยหลักๆก็คือควรจะต้องเป็นคดีสำคัญเป็นคดีอุกฉกรรจ์ เป็นคดีมีอิทธิพล นะฮะคนไม่กล้าเป็นพยาน กลัวจะถูกทำร้าย นะครับคนก็ไม่กล้าเป็นพยานดังนั้นกฎหมายที่ออกมาคุ้มครองพยานเนี่ย จึงต้อง คุ้มครองพยานอย่างแท้จริง ถ้าเรายกตัวอย่างอเมริกายุโรป บางทีพอคุ้มครองพยานเนี่ยนะครับ เขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนแท้เปลี่ยนที่อยู่ ย้ายที่อยู่หาที่อยู่ใหม่ให้หางานให้ทำ นะครับแล้วก็ไปอยู่ที่หนึ่งเลย นะครับเปลี่ยนทะเบียนบ้านเปลี่ยนพาสปอร์ต เพื่อไม่ให้รู้ว่าคนคนนี้ ไปอยู่ที่ไหนเพราะจะได้ปลอดภัย นี่คือเรื่องสำคัญของการคุ้มครองพยานผมเลยไม่แน่ใจครับท่านประธาน ว่าระยะเวลาผ่านมาเกือบ20 ปีกฎหมายออกมานานแล้วเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าทางเจ้าหน้าที่จะกรุณา ให้ข้อมูลว่านอกจากที่เราจะมีเงินเยียวยาอะไรนั้นผมว่า มันก็เป็นกฎหมายหลายฉบับเนี่ย ที่ออกมาช่วยเหลือดูแล แต่เรื่องการคุ้มครองพยานในเรื่องของการย้ายที่อยู่การ หาอาชีพให้ทำเปลี่ยนที่อยู่ใหม่เอาทั้ง ตัวเองครอบครัวเอาลูกหลาน ย้ายไปอยู่ที่อื่นเลยเนี่ยนะครับ จริงๆเรามีสักกี่เรื่อง นะครับเรามีสถิติพวกนี้พอจะบอกจำนวนได้ไหม นะครับไม่ต้องไปบอกถึงขนาดว่าเป็นใครคดีไหน นะครับ อยากจะให้ประชาชนอุ่นใจ ว่ามีการกฎหมายที่คุ้มครองพี่น้องประชาชนในเรื่องเหล่านี้ แต่สิ่งสำคัญครับท่านประธาน ในร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับที่บอกว่ามีหน่วยงาน หลายกระทรวง นะครับที่รับผิดชอบ ในการที่จะก่อให้เกิดการคุ้มครองพยานเกิดขึ้นเนี่ย ในหน่วยงานเหล่านี้นะครับ มันทำให้กังวลใจไปได้ว่า แล้ววิธีการจะทำงานกันยังไง มันจะทำไงในเรื่องชั้นความลับเนี่ยครับ เพราะบางที ไปเปลี่ยนย้ายทะเบียนบ้านเดี๋ยวนี้มันคัดกันง่ายท่านประธาน ไปขอตรวจขอพบมีพยานหลักฐานไปแสดงว่าเนี่ยจะต้องไป มีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลก็เป็นระเบียบที่สามารถคัดถ่ายทำได้ แม้ว่าในกฎหมายฉบับนี้จะบอกให้มีหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้มีหน่วยงานที่จะต้องปิดบัง ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็อยากจะถามเพื่อความมั่นใจนะครับ ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย การที่จะให้เป็นชั้นความลับของพยานเหล่านี้ นะครับมันมีมาตรการอะไรยังไงจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมว่าเรื่องการคุ้มครองพยานในเรื่องย้ายที่อยู่เนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องของกระทรวงยุติธรรม สำนักงานคุ้มครองพยาน กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จะต้องเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดรัฐมนตรีจริงๆ เปิดเผยไปที่อื่นไม่ได้ นะแล้วในชั้นความลับเหล่านี้นะครับทำเฉพาะ2หน่วยงานแคบๆเนี่ยครับแต่ทำอย่างกว้างขวางทั่วประเทศ นะครับมันก็ถึงจะเป็นความลับ มิฉะนั้นถ้าเกิดความไม่เชื่อใจอีกเนี่ยนะครับ คนก็ไม่กล้าเป็นพยานอีกครับท่านประธาน นะครับก็เลยเสนอ ความเห็นนะครับ กฎหมายที่ท่านเสนอมาเนี่ยดีแล้ว เหมาะสมแล้วชอบแล้ว แต่ห่วงในเรื่องวิธีการหรือแนวทางในการนำไปปฏิบัติเพื่อให้ เป็นไปตามเจตนารมณ์ในเรื่องของการคุ้มครองพยานอย่างแท้จริง นะครับในร่างฉบับนี้เสนอมาผมเห็นด้วยนะครับ แล้วก็จะรับร่างฉบับนี้มาพิจารณาและอาจจะเสนอมีการแปรยติอะไรก็ ดำเนินการต่อไปตามขั้นตอนแต่ในชั้นนี้ขอ ข้อมูลที่ชัดเจนเพิ่มขึ้น นะครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ